สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องคอกวัว Running นะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวดูงาน Expo นะครับ ที่บางแสนฮอลล์เทนเทจนะครับ กับงานวิ่งบางแสน ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ด้านด้านข้างของโรงแรมเนาะข้างในก็จะมีงาน Expo นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันศุกร์เนาะที่ผมมาถ่ายคลิปนะครับ ส่วนผมนะครับไม่ได้ลงแข่งนะครับ งานนี้นะครับไม่ได้สมัครนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลอตโต้อะไรเลยนะครับ แต่อยากจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาดูงาน Expo ของงานบางแสน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ว่าภายในงานบรรยากาศแล้วก็จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้ด้านในของโรงแรมแล้วนะครับ เอาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอ้ลงแข่งด้วยวันนี้
ครับผม
<laughs> สวัสดีครับแฟนลงว่าแฟนลง
เจอกันครับพี่ ไม่ได้ลงไม่ได้ลง
<laughs> เอาให้ได้นะปีนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเดินไปฝั่งนี้ก่อนดีกว่าเนาะ ก็จะเป็นบูธของมอคโคนา นะครับ เราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ จากซุ้มบีเวอร์ครับ น้องพงษ์สวัสดีครับผม <laughs> ลงแข่งด้วยบ้างน้องพงษ์ ลงแล้วอ๋อนี่นะครับ เป็น bib elite เนาะ <laughs> นักวิ่งขาแรงเนี่ยน้องพงษ์ก็ขายของบีเวอร์เนาะ น้องพงษ์ได้ลงงาน เอ ที เอ็ม บ้างเมื่อกี้เหมือนลงปะ
เอ ที เอ็ม ติดผ้าไทยครับ
อ๋อคน overall คนไทยเนาะ
ใช่
นี่นะครับนี่พี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิงลงบ้าง อันนี้น้องสดใสหรือน้องสองแสงเนี่ย
ครับ
สดใสนะหน้าอย่างนี้สดใส
แสงติด เอายืนยืนยืนเร็ว
อันนี้น้องสดใสนะครับ
ไปเอาบิ๊บมาโชว์หน่อย
มาจากศรีสะเกษล่าสุดได้งานอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมเห็นอยู่ที่ศรีสะเกษ
เขาพระวิหารไหม
ปามอครับ
อ๋อ เนี่ยต้องมาสัมภาษณ์น้องน้องสดใสดีกว่า น้องพงษ์สัมภาษณ์หลายครั้งแล้ว <laughs> เอา
เบื่อนะครับ
น้องสดใสนึกว่าจะเป็นนักวิ่งขาแรง
เป็นขา
อ่าในน่ะ
ขาลอยมากกว่าครับ
อ่าน้องน้องสดใสแนะนำสินค้าหน่อยของดีเวอร์อ่ะเดี๋ยวพี่เอาไปลง YouTube ให้
ต้องให้พี่พงษ์ต้องให้พี่พงษ์สด
ต้องให้พี่บอกครับ
เอาอันนี้
สดใสมาวันแรก
อันนี้คนใหม่ก็ต้องให้คนใหม่ดิเราจะได้ดู
มาวันแรกครับพี่
พ่อขาวใหม่
อ๋อพ่อค้าใหม่ขี้อายอ่ะน้องพงษ์น้องพงษ์แนะนำแนะนำสินค้าฝั่งดีเวอร์หน่อยมีอะไรเอ่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะครับ ถ้าก่อนวิ่งนะครับ แนะนำซองใหญ่นะครับ ดีเวอร์เอเนจีเจลครับซองใหญ่ อันนี้เป็นเนื้อไซรัปครับ อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้เป็นเนื้อเยลลี่นะครับ
เหมือนเหมือนเยลลี่เนาะ
กินก่อนวิ่ง ใช่ครับ กินก่อนวิ่ง สามสิบนาที แล้วก็เติมระหว่างวิ่ง ทุก สี่สิบนาทีครับ ตัวนี้เป็นเนื้อไซรัปครับ
เนื้อไซรัป
ตัวนี้มีคาร์โบไฮเดรตครับ แล้วก็ซีนีจี้ครับ ตัวนี้มี ออกอ่า คอลลาเจน วิตามินซี มีแคลเซียม มีแอลครีเอทีนครับ ตัวนี้จะดึงเปอร์เซ็นต์ไขอ่าไขมันส่วนเกินมาเป็นพลังงานครับ
อ๋อ
แล้วก็มี อีกตัวมาแนะนำครับ ก็คือ เม็ดฟูครับ อันนี้ผสมกับน้ำครับ
อันนี้ เป็นเหมือนเกลือเกลืออ๋อผสมกับน้ำ
เคี้ยวก็ได้ครับ ใช่ครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ มีเป็นแคปซูลครับ
สอบถามได้นะคะ
มีแบบ อันนี้เป็นอันนี้มีอันนี้มีแบบคาเฟอีนครับแล้วก็มีแบบไม่มีคาเฟ
สอบถามได้นะคะสี่แถมหนึ่งเจ็ดแถมสอง
ไอ้แคปแคปซูลนี้เรากินเหมือนยาใช่ไหม
อีนก็มี เป็นแคปซูล ใช่ครับกินก่อนวิ่งครับ
อ่าทาน
อันนี้แนะนำกินก่อนวิ่ง
เออเอออันนี้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ตัวนี้เราจะทานก่อนวิ่งแทนอาหารเช้า
ส่วน ส่วนส่วนเม็ดฟูนะครับ อันนี้ผสมกับน้ำ
ตัวนี้เราจะทานระหว่างวิ่งห้าสิบนาทีเราจะเติม
จิบระหว่าง ระหว่างวันหนึ่งวันครับ
อ๋อ
ใช่ มีสองรสชาติครับ มีรสส้มแล้วก็ mix berry นี่ก่อนวิ่ง
ใช่ค่ะ เป็นอาหารเช้าก่อนวิ่งเราไม่ต้องทานอะไรเลยนะคะทานตัวเนี้ย
อันนี้เป็นแบบทดลองครับ แล้วก็มีแบบ
อันนี้พ่อค้าคนใหม่ยังขี้อายอยู่นะ
สองร้อย
สามสิบนาทีนะคะทาน
หัวเราะอย่างเดียวเลยน้องสดใสอ่ะ
ตัวเนี้ยระหว่างวิ่ง ห้าสิบนาทีเราจะ
โอเคโอเคขอบคุณมากไม่กวนแล้วขอบคุณครับเออเอาให้ได้นะเนี่ย
ครับขอบคุณครับครับ
คลายกล้ามเนื้อป้องกันการ
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นของอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกแอมโม่ป่ะนี่
พลังงานค่ะ วิ่งค่ะไทยแลนด์นะคะ เป็นรองเท้า
สวัสดีครับสวัสดีครับเห็นพี่บอยมายังเออ
สวัสดีครับพี่บอยอยู่เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายพี่
อันนี้ลงด้วยวะเนี่ย
ลงพี่แต่เจ็บอยู่กระดูกร้าวอยู่
แหมขาแรงเขาชอบพูดกันอย่างนี้แหละเจ็บเจ็บเจ็บ
กระดูกผมร้าวอยู่จะวิ่งอะไร
นี่นี่นี่นะครับ บูธของ เอเปก Beach นะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ ช่วงงานครับนี่สามพันเก้าเก้าสิบนะครับถูกมากนะครับนี่
กีฬาเจลให้พลังงานไก่กาค่ะ
นี่นะครับเป็นรองเท้าแบรนด์ไทยที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะ ดีนะครับโฟมค่อนข้างนุ่มนะครับมีแผ่นคาร์บอนเต็มแผ่นด้วยนะครับ และราคาก็เป็นมิตรนะครับแล้วในงานก็ลดเหลือตั้ง สามพันเก้าร้อย นะครับ เนี่ย สี่พัน เนาะ ถือว่าถูกมาก สวัสดีครับผม จัดสักครู่พี่ นี่จาก เอเปก Beach นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อันนี้ก็ วี พาวนะครับ
ที่เราอยากจะมา
อ่า
พี่ลองชิมดูก่อนได้
ต้องลองชิมดูเนาะ
ได้ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องดื่ม วีพาวนะคะ เป็นเกลือแร่
ครับ
เกลือแร่ที่ช่วยในการลดการเกิดตะคริวค่ะแล้วก็เพิ่มความชุ่มอ่าทดแทนเกลือแร่แล้วก็น้ำค่ะ
อ๋อ
ระหว่างออกกำลังกาย
อ่า
ดื่มได้ก่อนออกกำลังกาย ระหว่างออกกำลังกายแล้วก็หลังออกกำลังกายเลย
อันนี้ผมไม่ได้ออกกำลังกายมันจะดีดไหมเนี่ย
อ่าเผื่อคนอื่นสนใจค่ะ
ไม่ดีดค่ะพี่
ตัวนี้มันจะเย็นๆในคอด้วยค่ะพี่
อืม ขอบคุณครับ
ก่อนระหว่างนี้ว่าระหว่าง
เดี๋ยวดูก่อนมี
ดูสินค้ากับผู้สนับสนุนของเราในงาน Expo ถ้าถูกใจ
อ่ะเดี๋ยวเดินดูไปเรื่อยๆเนาะมีโทรศัพท์เข้าอีก
กับการรับเสื้อและเบอร์วิ่งของเรานะคะพี่ๆนักวิ่งจะต้องมารับเสื้อและเบอร์วิ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดินหลบมาฝั่งนี้ก่อน
ในงาน Expo เท่านั้นไม่สามารถรับเสื้อและเบอร์วิ่งแทนกันได้รวมถึงไม่มีการรับเสื้อและเบอร์วิ่งนอกเวลา
อ่า <laughs>
ในวันที่แข่งขันค่ะหลักฐานแน่นอนค่ะว่าจะต้องมีนะคะนั่นก็คือบัตรประชาชนใบขับขี่บัตรราชการหรือจะเป็นพาสปอร์ตตัวใดตัวหนึ่งแต่ต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นนะคะพร้อมกับเอส
เดี๋ยว ขอเดินวนมาฝั่งนี้นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์อะมิโนเนาะฝั่งนี้ นี่ถุงเท้าก็มีนะครับของสปินเนอร์อ่านว่าอะไรเนี่ย
เอ็มเอสอีเมลหรือจะเป็นหลักฐานที่ได้รับจากทางแอดมินค่ะสามารถแสดงผ่านหน้าจอโทรศัพท์ได้เลยรวมไปถึงถ้าเกิดมีข้อมูลนะคะตรงไหนไม่ถูกต้องรบกวนพี่ๆนักวิ่งทุกท่านนะคะตรวจสอบข้อมูลกันด้วยไม่ว่าจะเป็นชื่อเพศอายุนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของสัญชาตินะคะก็ต้อง
สปินเนอร์ใช่ไหมนี่แบรนด์รองเท้าแบรนด์ถุงเท้า ถุงเท้าห้านิ้วก็มีนะ แบรนด์สปินเนอร์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบูธของน็อกน็อกนะครับ พี่ถามหน่อยน็อกน็อกฝั่งนี้จะเป็นตัวที่สามารถ custom ได้ใช่ไหม
ดูกันให้เรียบร้อยด้วยใน
ใช่ค่ะ
อ๋อเท่าไหร่เอ่ย
ขั้นตอนของชุดเช็คอินนั่นเองค่ะหากมี
ทั้งเซ็ตพันสามร้อยเก้าสิบค่ะ
นี่เนาะพันสามพัน
ข้อมูลใดไม่
ใช่ค่ะ
สามเก้าสิบเนาะ
ถูกต้องต้องรีบแก้ไขด่วนทันทีนะคะและเราจะ
ถ้ามีของก็คือ custom ให้หน้าร้านตรงนี้ได้เลยใช่ไหมอ๋อ
หน้าร้านได้เลยค่ะ รับได้เลย
สิบหกคือพรุ่งนี้ในเวลา
ก็คือ custom ได้ตั้งแต่ตัวเลน
สิบแปดนาฬิกาค่ะดังนั้นถ้าเกิดเลยเวลา
ใช่ค่ะ
กรอบแล้วก็หูใช่ไหมพี่อ๋อ
นี้จะสงวนสิทธิ์ไม่รับแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะคะดังนั้นพี่ๆนักวิ่งทุกท่านก็สามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลกันได้หากพบข้อมูลไม่ถูกต้องต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ของเราในงานครั้งนี้โดยทันทีนะคะเพราะว่าจะมีผลในเรื่องของ
มันสวยมากเลยนะอยากได้ <laughs> ของน็อกน็อกนะครับ อันนี้กระติกเก็บความเย็นใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ เป็นขวดน้ำเก็บความเย็นค่ะ
การรับของรางวัลนั่นเองค่ะเอาเป็นว่าในช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตพักเสียงประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่า
อืม อ๋อแต่แบบนี้ custom ไม่ได้ใช่ไหมเป็นเซต
ใช่ค่ะในการต้ม
นี้ก่อนค่ะ
เลย
ไม่ได้ค่ะ
และอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะมาประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ของน็อกน็อก เป็น มันเป็นแว่นแว่นกันแดดนะพี่
จุดจอดรถจุดปล่อยตัวต่างๆสำหรับพี่ๆนักวิ่ง
อ่ามันเป็นแว่นกันแดดค่ะใส่สปอร์ตได้ใส่แฟชั่นได้ค่ะเลนส์โพลาไรซ์กัน
อืม
อีกหนึ่ง
ยู วี ซี
แต่คือตัวตัวเลนส์ตัวนี้ก็คือกันแดดนะเนาะ
ท่านนะคะรวมถึงการบริการต่างๆและในงานเอ็กซ์โปของเราครั้งนี้มีบูธผู้
ใช่ค่ะ
โอเค
สนับสนุนมีโปรโมชั่นกิจกรรมอะไรกันบ้างเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งป่าจะเจอกันแน่นอนค่ะรวมไปถึงในส่วนของไม้ช็อปของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีสินค้าราคาพิเศษพร้อมกับโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายค่ะสำหรับพี่ๆนักวิ่งนะคะในส่วนของไม้
อันนี้ก็จะเป็นร้าน นี่ของ Active Tech นะครับ
วี ไอ พี เรานะคะก็สามารถไปใช้บริการกันได้ถ้าเกิดท่านใด
อันนี้ของอะไรเนี่ย X Real นะครับไม่รู้เป็น
ที่เป็นนักวิ่ง วี ไอ พีสามารถไปใช้สิทธิ์นี้ได้นะคะก็จะมีคูปองในการเข้าใช้บริการของไม้
บูธของอะไรนะครับ
วี ไอ พี แล้วเราก็จะมีอาหารเครื่องดื่มของทานเล่นชากาแฟ
มันคืออะไรเนี่ย
เยอะแยะมากมายค่ะเป็นการเติมพลังให้กับพี่ๆนักวิ่งทุกท่านสามารถมาใช้บริการกันได้สำหรับในรอบนี้ขออนุญาตพักเสียงประชาสัมพันธ์ไว้แต่เพียงเท่านี้
โปรตีนหรือเปล่าครับเนี่ย อ้าว เรา เราเจอยูทูบเบอร์ที่ดังที่สุดในประเทศไทยนะครับสองช่องเลย
สวัสดีค่ะช่างบินเป็นยังไง
เสี่ยออยนะครับจากสะสิ
พร้อมสาสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งช่างบินพร้อมยัง
พร้อมถ่ายครับไม่พร้อมวิ่งครับ
วันนั้นเห็นที่ ซี ไอ บี นี่วิ่งสุดยอดเลยนะทิ้ง
อ๋อ เดินไปเดิน
ทิ้ง ทิ้งหวานหวานได้ยังไง
<laughs> โดนหวานแซงตอนท้าย
เอาตัวหวานหวานมาเก็บเหรอโอ้โหออกช่องพี่หนุ่มหล่อนะ
ใช่ใช่ เออนั่นแหละดีใจได้ออกช่องพี่หนุ่มนะเหลือช่องนี้ยังไม่ได้ออก <laughs>
ดีใจ เฮ้ยเดี๋ยวต้องได้ออกสิเดี๋ยวต้องได้ออกต้องได้ออก
พอดีวันนั้นตั้งใจจะไปถ่ายคลิปอยู่แล้วก็เลยไม่ได้วิ่งอะไรมากมายวิ่งแค่สิบโลวิ่งแค่รอให้แดดมันออกเพราะว่าจะได้ถ่ายบรรยากาศในงานได้ชัดก็คือหลังสิบโลผมก็เดินเดินวิ่งวิ่งแล้วก็คุยกับนักวิ่งทั่วๆไป
เหรอ อ่า เหรอ เหรอ
พี่ออยลงกี่โลพี่ออย
อ๋อ พี่อ้อยเหรอ ไอ้คราวที่แล้วใช่ไหม
ใช่ ซี ไอบี
ซี ไอ บีลงยี่สิบสาม
ยี่สิบสามระยะเดียวกันพี่
แล้วเดียวกัน เหมือนเหมือนเหมือนกันเวลาไปไหนไกลๆเราต้องลงระยะไกลเราจะได้ไม่เปลืองแฟบ
พี่ตีลงเกียร์ อ๋อ <laughs> จะได้คุ้มไหมไหนๆก็ไปแล้วเนาะ
อุตส่าห์มาแล้วเอาแบบว่าให้เยอะหน่อย
อ๋อ อันนี้เลยพี่ออยก็ลงยี่สิบเอ็ดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ลงโรงงานเนาะ
มันก็ยี่สิบ
นี่อันนี้อันนี้ซื้อเองหรือล่มที่บ้าน
ร่มที่บ้านต้องพกมาเยินนิดหน่อย
<laughs> อ๋อนี่ได้
หลายงาน
เสียตังค์ใน Expo ยังเนี่ย
ยังเลยกำลังคอยดูอยู่ช่างช่างช่างมีรับผิดยังหรือว่าวันนี้มามาถ่าย
ยัง ให้พี่ตีเขาถ่าย ไม่ได้สมัครเลยก็คือซีรีส์บางแสนทุกซีรีส์ปีนี้คือไม่เอาเลย
เหรอ ทำไมอ่ะกลัวเจ็บเหรอ
ไม่ใช่ครับก็คือมันเหมือนมันไม่มี passion อยากวิ่ง
เออรอให้มี passion ก่อน
<laughs> คือเหมือนเราอาจจะไม่ชอบอ่ะเราไม่ชอบเราก็เลยไม่วิ่งแต่บุรีรัมย์ไปครับแล้วก็
บุรีรัมย์ไปไหมอ่ะ ลงเท่าไหร่
ลงยี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อไปไปแดนใช่ไหม
ประมาณนั้นนะไปวิ่งคือไม่ได้ไปวิ่งทำเวลาอะไรครับคือคือไปวิ่งวิ่งแบบเล่นๆสนุกสนุกปีที่แล้วก็
เออ มัน
พาแฟนไปวิ่งบุรีรัมย์ยี่สิบเอ็ดเขาอยากได้ sub สองเขาก็ได้แล้วปีนี้เขาก็เลยว่าในเมื่อมันได้แล้วปีนี้ก็ขอไปวิ่งเอาสนุก
โอเค
เอออะไรประมาณนี้คือไม่ได้ไปซีเรียสเขาไม่ได้ซ้อมเลยก็คือไปวิ่งเอาบรรยากาศเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
จริงๆน่าไปวิ่งน่าไปวิ่งเอาบรรยากาศนะ
เพราะว่าผมเป็นคนสุรินทร์อยู่แล้วก็คือกลับบ้านได้
แล้วเราเราเราก็พักที่บ้านแล้วค่อยมาแล้วมาวิ่ง
พักพักเพื่อนบ้านเพื่อนนักวิ่งห่างจากงานแค่สี่กิโลเอง
ใกล้อ่ะ
ใช่ก็คือออกไปแป๊บเดียว
พี่พี่พักตั้งเจ็ดโลเองอ่ะไอ้เจ็ดโลแน่
<laughs>
โอเคแล้ววันนี้หวานๆมาเปล่า
สวัสดีครับพี่ตีครับพี่ตีใหญ่นะครับจากช่อง
นี่ครับ ซาซิหนึ่งศูนย์หนึ่งอย่าลืมตามนะ
อ่าช่องนี้ใครไม่รู้จักก็ แหม <laughs> ช่องนี้ดังมากนะครับดังระดับ
ขนาดนั้น
โอ
ประเทศนะครั้บข้างบ้านยังได้ยินนะครับ
ย เอาขนาดนั้นเลย
ดังดังมากเพราะว่าพูดเสียงดังแล้วก็
พูดเสียงดังพี่ตีพูดตีพี่เสียงดัง
<laughs>
วันนี้วิ่งไหม
ไม่ได้วิ่งครับ แต่พรุ่งนี้
ว่าจะมา
วันนี้ใส่
อาจจะ
ว่าจะมาท้าแข่งซะหน่อย
เสื้อหล่อ
พรุ่งนี้อาจจะอาจจะอาจจะเห็นผมแถวๆนี้ก็ได้ถ้าถ้าตื่นทันนะ <laughs> มาบูธของน้องนัทสวัสดีครับผมจาก
เออใส่เสื้อหล่อด้วย วันวันอาทิตย์วันอาทิตย์
Better Sport นะครับเจอกันอีกแล้ว
ครับมาใครครับ
<laughs> มาคนเดียวครับเออแฟ้นเราต้องทิ้งไว้ที่ทำงาน
โอ วิ่งไหมครับ
<laughs> ไม่ได้วิ่งครับไม่ได้วิ่งน้องนัทวิ่งปะ
ไม่วิ่งนะ ไม่ได้วิ่งครับ
ไม่ได้ <laughs> เปิดบูธอย่างเดียวหรือสมัครไม่ทันหรือลอตโต้ไม่ได้
เปิดบูธอย่างเดียวครับ อ๋อไม่ได้สมัครครับ
อ๋อไม่ได้สมัครนี่อันนี้น้องนัทมา
ตั้งใจไม่สมัครตั้งใจขายของอย่างเดียว
อ๋อ <laughs> นี่ฝากฝาก
<laughs> แต่ถ้าระยะสิบโลไหวอยู่นะครับ
ไหวอยู่ใช่ไหมอันนี้ฝากฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยอีกสักรอบหนึ่งก็ได้
อ่า เอ่อชื่อร้าน Better Sport นะครับฝากไว้ด้วยนะครับแบรนด์นักวิ่ง
เนาะหลายคนน่าจะ คุ้นหูคุ้นตานะครับแบรนด์ Better Sport นะครับ
บี ที
บี ที นะครับ แบรนด์นี้ก็เห็น ไอ้สปอนเซอร์ให้นักวิ่งขาแรงหลายคนเนาะ
นะครับผม
<laughs> นี่นี่นี่เลยร้านน้องนัทเนี่ยงานมีแต่งานดีนะครับเนี่ยผมเห็นนะราคาก็
ใช่ครับผม
เอื้อมมือถึงได้นะครับไม่แพงมากนะครับ นี่ มีคอลเลกชันใหม่ไหมเอ่ยรอบนี้
คอลเลคชันใหม่นะครับ คอลเลคชันใหม่ก็จะเป็น
ทรงนี้ป่ะ
พวกกางเกงของผู้หญิงนะครับ
อืม
ผลิตผู้หญิง
อืม
แล้วก็จะเป็นเสื้อครับ
เสื้อเนาะ
เสื้อแบบนี้ครับ
เออเห็นอยู่นะ
อาจจะเป็น seamless ครับ
สุดยอดเลยนี่ โอเคต้องฝากร้านน้องนัทด้วยในอ้อมอกอ้อมใจ
ครับ ครับผม
<laughs> น่าจะเห็นหลายๆงานเนาะไปหลายงานเนาะ
ใช่ครับ ใช่มาราธอนใหญ่ๆเจอกันทุกงานครับ
โอเคโอเคครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
<laughs> อันนี้สปอร์ตเทปนะครับสปอร์ตเทป นะเดี๋ยวฝั่งนู้นไม่มีอะไรแล้วนะครับเป็นป้ายชื่อ คนที่อยาก นี่นะครับ อันนี้ จากซุ้มอเมฟิตนะครับนี่
แล้วก็
จิตที่สอง
แต่ของผมมาชอบอ่านไลน์ในนาฬิกา ครับแล้วก็ออก แล้วก็ อันพวกเนี้ยครับก็คือเราตั้งเปิดได้ แล้วแต่เราเลย
นี่นะครับเราเจอยูทูบเบอร์ที่ดังที่สุดในประเทศไทยนะครับตอนนี้ดู
ได้ครับถ้าสมมติว่าไม่ชอบหน้าปัดเนี่ยครับเราเข้าไปเปลี่ยน
แอปของอเมฟิต
watch face ได้นะครับก็คือเรา custom ได้เลยมันจะมีตรงที่ custom เองได้ด้วย ใส่รูปเราไปก็ได้ครับ
กายอย่างเงี้ยครับใส่วิ่งอะไรได้หมด การเต้นของหัวใจวัดการนอนนับก้าวเดินอะไรอย่างเงี้ยครับปกติเลย sync โทรศัพท์ iOS Android ได้หมดครับก็แจ้งเตือนข้อความเข้าไลน์เข้าเวลามีคนไลน์มาก็อ่านได้
รุ่นนี้สวยนะครับ
ใช่
ทีเล็ก
ก็เวลามีคนโทรเข้าก็เตือนครับว่ามีใครโทรมา
อ่ะเดี๋ยวพา มาฝั่งนี้บ้างนะครับ
ครอบครัว
อ้าวสวัสดีครับผมโอ้ เอฟ ซี ทักทายไหนสัมภาษณ์หน่อยนิดนึงพี่ผู้ชายชื่ออะไรครับผม
ครับผมชื่อโจครับผม
พี่โจมาจากที่ไหนครับเนี่ย
แปดริ้วเองเป็นริ้ว
แปดริ้วโอ้คนแปดริ้วแถวนี้เองโหไหน
<laughs> ดูอยู่ดูช่องอยู่ดูช่องอยู่
โอ้ขอบคุณนะครับนี่มารับ bib นะครับเบอร์สวยนะครับไว้ซื้อเลข
มีรอเลยข้างนอกมีลอตเตอรี่ขาย
อันนี้อยู่บล็อกบล็อกบล็อกสามเนาะ
<laughs> บล็อกบีบล็อกบีบล็อกบี
บีสาม ตั้งใจว่าอยากได้เวลาเท่าไหร่งานนี้
ขอสักสองชั่วโมงสิบ
สองชั่วโมงสิบเนาะเอาแบบ จบไม่เจ็บดีกว่าเนาะเออมาวิ่งเคยมาวิ่งงานนี้กี่ครั้งแล้วพี่
ใช่ใช่ใช่ พี่มามางานสี่สองเพิ่งมาสี่สอง
อ๋อก็คือซีรีส์นี้ก็คือเคยมาเก็บสี่สิบสองรอบหนึ่งอันนี้ก็คือรอบสอง
เก็บไปละสี่สอง แล้วก็ half พี่เพิ่งวิ่งมาปีเดียวเอง
อ๋อแต่ในซีรีส์บางแสนก็คืองานนี้ก็คืองานที่สองงานแรกเป็นมาราธอนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้โหใจร้ายมากโหดแต่งานนี้ก็ยี่สิบเอ็ด
กับก็เพิ่งไปเพิ่งไป
ปีหน้า
เอ ที เอ็ม มา
อ๋อ เอ ที เอ็ม ผมก็ไปลงกี่โลครับเนี่ย
เห็นอยู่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 
อ๋อเห็นอยู่ใช่ไหมลงกี่โลครับเนี่ย
เอ ที เอ็ม เหรอยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดลง half
ใช่แล้ว ยี่สิบเอ็ดเหมือนกันเนาะงานนั้นผมไม่ค่อยสบายป่วยวิ่ง
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่
เดินสามชั่วโมงอ่ะ
เห็นแฟนไงแฟนแฟนก็วิ่งอยู่
อ๋อ
เจอแฟนยังทางทักแฟนอยู่
อ๋อโอ้ทักแฟนผมอยู่เออเห็นแฟนบอกว่ามีคนทักเยอะอยู่เดี๋ยวไม่รู้ใครเป็นใคร
งานขุนด่านก็เจอแฟนอ่ะ
เออใช่งานคุณด่านแฟนก็ไปครับ
งานขุนด่านพี่ก็เจอ
แล้วงานนี้มาก็ปีหน้าสงสัยจะเอาสิบโลด้วยมั้ง
สิบโลพี่เฉยๆนะ
อ๋อเฉยๆไม่เผื่อแบบ
มันมันนิดเดียววิ่งสั้นๆอ่ะ
เผื่อแบบอยากมาเก็บเหรียญงานนี้ให้ครบไงสี่สองก็แล้วยี่สิบเอ็ดก็แล้วเดี๋ยวเอาสิบด้วย <laughs> อ๋ออันนี้มากับใครครับเนี่ยไม่ใช่
อาจจะ อาจจะอาจจะ ใช่ใช่อาจจะอาจจะ พี่มาคนเดียว
อ๋อ อันนี้จะบอกนะว่าลางานมา
อ๋อไม่ไม่พี่อิสระพี่ตัดผมไง
อ๋อ อ๋อ
พี่ช่างตัดผม
อ๋อช่างตัดผมมีนะครับฝากฝากร้านร้านตัดผมอยู่ที่ไหนตัวเมืองแปดริ้วเลยปะ
โอเค อ๋อพี่อยู่บางค้าเอง
อ๋อบางคล้าอ๋อบางคล้ามันก็ถ้าฝั่งนี้ก่อนเข้าแปดริ้วอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มีชื่อร้านไหมเอ่ยฝากร้านหน่อย
มียูเทิร์นบาร์เบอร์
ยูเทิร์นบาร์เบอร์เนาะมีฝากเบอร์โทรเลยดีกว่าเผื่อคนหาไม่เจอ
ศูนย์แปดเก้า สามเก้าหกเก้าสี่ห้าหก
เอาอีกรอบหนึ่ง
เอ่อเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดเก้าสามเก้าหกเก้าสี่ห้าหก
อ๋อแล้วถ้ายิง
ยูเทิร์นบาร์เบอร์
ยิง Google ดูส่องดูจะเจอไหม
เจอเจอครับ
อ๋อปักหมุดไว้ให้ด้วยใช่ไหม
แล้ว
โอ้สุดยอดฝากร้านพี่ผู้ชายด้วยนะครับ
ครับ
โอเคขอตัวครับผม
ไม่ว่าจะเป็นจุด
นี่
แรกเลย
เจอ เอฟ ซี มาทางนิดนึงนะครับ
ที่จะมี
เอฟ ซี จากแปดริ้วนะครับ
ป้ายหรือต่างๆนะคะที่อยู่บริเวณ
เราจะแอบถ่าย
การส่งไม้ช็อปไม้
ยูทูบเบอร์หน่อย สวัสดีครับครูหลิวครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เสียตังค์ให้รองเท้ายังเนี่ย
กำลังจะเสีย
กำลังจะเสีย อาจารย์อาจารย์อาจารย์บุญมานะครับ
ท่านอนันต์พร้อมมากเหมือนกันนะผมไปเจอมาวันนี้
เดี๋ยวให้อาจารย์เดี๋ยวให้อาจารย์สัมภาษณ์สองช่องนี้ก่อน
นี่อาจารย์ป้ายต้องแกะ
เนี่ยยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์พี่บอยนะครับ The Running Boy และสาสีหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับสัมภาษณ์อาจารย์อยู่นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์คุยก่อน เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับนี่ก็ เป็นซุ้มของ อ่า อะไรเนี่ย Compress Sport นะครับก็จะเป็นสายแบบ performance นิดนึงนะครับของ Compress Sport นะครับ ก็จะออกในแนว trail ๆนิดนึง ของ Compress Sport นะครับ นี่อันนี้พี่รัฐนะครับพี่รัฐ ตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับเที่ยงหนึ่งนาทีนะครับได้ ก็เห็นบอกว่าประมาณบ่ายโมงนะครับก็จะมีการ สัมภาษณ์หรือการพูดคุยกับ elite นะครับที่มาวิ่งนะครับตอนนี้ก็น่าจะเหลืออีกชั่วโมงหนึ่งผมก็อาจจะไม่รอไม่ได้รอนะครับเพราะค่อนข้างนานนะครับ มาดูถ้วย นะครับอันนี้น่าจะเป็น senior นะครับที่เป็นแว่นตานะครับ น้องลิงนะครับน้องลิง top สิบนะครับของ senior women นะครับนี่ก็จะมี โอ้ อันนี้เสื้อน่าจะเป็นเสื้องานครับไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเสื้องานหรือเสื้อ finisher เหรียญนะครับเป็นแพลตินัมแล้วนะครับงานนี้ก็จะเป็นแพลตินัม อ๋อเหรียญปีนี้ก็สวยอยู่นะครับ อันนี้ top ร้อยของฝั่งผู้ชายนะครับ ตุ๊กตา อันนี้ถ้วย overall นะครับ overall ฝั่งผู้ชายนะครับ อันนี้ top ร้อยฝั่งผู้หญิงนะครับอ่าถ้าของผู้หญิงก็จะมีดอกไม้นะครับ ไซส์ตุ๊กตาก็จะเป็นไซส์เดียวกับ ระยะสิบโลห้าโลนะครับ overall female นะครับ นี่ นี่น่าจะเป็น senior ฝั่งผู้ชายนะครับมีแว่นตาเนาะ ดูเสื้อครับเสื้อ อันนี้น่าจะเป็นเสื้องานนะครับ ไม่ใช่เสื้อ finisher นะครับ เป็นเสื้อของทางคอนทางคอมเพสสปอร์ต งาน Expo ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เนาะ อาจจะไม่ได้มีเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ของรอยอนดี มี เครื่องดื่มเกลือแร่ มี เจลด้วย เอสปอร์ต
เดี๋ยวผมขอจดแป๊บนึง วิ่งประมาณสักสองชั่วโมงดูว่ารองเท้ามันดีเดี๋ยวคนขายตกใจ
อาจารย์
ฮะ
เดี๋ยวไม่มีแรงมาแข่งนะ
ไปถ่ายรูปกันด้วยนะ
อาจารย์
ได้ได้เดี๋ยวอาจารย์ขอจบแป๊บนึง
อาจารย์เดี๋ยวไม่มีด็อกเยอะเกินอาจารย์
พี่ชักวินเข้ามา
วันนี้ต้องพักอาจารย์
พัก
สงสัยต้องเสียสักครู่แล้ว
ปีหน้าเบาแล้ว ปีนี้ยังเหนื่อย
ปีหน้าเบาแล้วหนึ่ง
ปีหน้า
ปีนี้ผมเชื่อว่า
ต้องต่ำ
นี่ต้องมาสัมภาษณ์คนนี้ดีกว่า พี่โจ๊กสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ลงแข่งด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่วันนี้ เอ สอง เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ
นี่ เอ สอง เจอพี่จุ๊บได้นะครับ ประมาณวิ่งประมาณห้าสี่ศูนย์ครับ
ห้าสี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์ ประมาณห้าสองศูนย์ห้าสามศูนย์ได้อยู่
นี่ซับสองนะครับซับสอง
เดี๋ยวไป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 กันนี่ไปกับอาจารย์
ไปกับครูหลิวนะครับ
เขา ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เราเราเราทำ เอ็ม โอ ยู ไว้แล้วถ้าถ้าถ้ามันทิ้งพี่
อ๋อ มีสัญญาเอ็ม โอ ยู แล้วใช่ไหม
โดนแน่
โดนแน่จุ๊บโดนแน่
สนิทกันแล้วใช่ไหม
สวัสดีครับอาจารย์
อ้าวนี่มาอีกช่องหนึ่งนะ
อ่า นี่เห็นไหมสวัสดีครับ
มาอีกช่องหนึ่ง คอกงัว Running สามช่อง
สามช่องฮะ
วันนี้อาจารย์มานี่ฮะมาบันดูรองเท้าแต่ซื้อฮะวันนี้ซื้อ
อาจารย์จะ อาจารย์จะเสียตังค์ไหมวันนี้
เออเสียให้นะโค้ชเดี๋ยวโค้ชก็กด เอ ที เอ็ม อาจารย์อยู่นั่นน่ะ เอ ที เอ็ม
อาจารย์บอกว่าต้องลองวิ่งก่อน
ต้องลองวิ่งกันสักพักเนี่ยโค้ชอาจารย์อยู่นั่น
วิ่งวิ่งยี่สิบนาทีก่อนแล้ว
ยี่สิบนาที นี่นะฮะเบาเนี่ยบอยบอย Running บอยก็ใส่อยู่
อ่าพี่บอย พี่บอย
ครับ
อาจารย์
อาจารย์
ต้องมาสัมภาษณ์เจ้าของช่อง The Running Boy นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> พี่บอยลงแข่งด้วยป่ะวันนี้
ลงครับลงครับ
ลงรับ bib ยังครับ
ยังไม่ได้ไปรับเลยครับ
อ๋อ เดินชมงานเอ็กโปก่อนนะ
เดินเที่ยวเที่ยวก่อนครับ
ตั้งใจว่าอยากได้เวลาเท่าไหร่งานนี้
ก็จริงๆปีนี้ใส่แฟนซีวิ่งครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวยังคิดอยู่ว่าอาจจะประมาณหนึ่งสี่ห้าถึงหนึ่งห้าศูนย์ครับ โดยประมาณครับก็ก็ไม่เร็วไม่ช้าไปครับ
อ๋อเน้นเน้น เน้นเฮฮาลงแฟนซีแฟนซียังไม่ขอบอกใช่ไหมว่าจะใส่อะไร
ใช่ใช่
หรือบอกเลย
ใส่ใส่ใส่เอวครับบอกบอกได้บอกว่าใส่เอวครับใส่เอวพรุ่งนี้เจอชุดเอวสีเขียวๆแดงๆก็อย่าลืมทักทายกันด้วยนะครับ
อ๋อใช่เลยใช่ไหม โอ้นี่ใส่ชุดเอวแบบ แต่ว่าวิ่งแบบเร็วอะ
วิ่งได้ครับวิ่งได้อยู่ครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะบาดไหมครับเพราะยังไม่เคยใส่วิ่งเลยแต่ซื้อมาแล้วครับ
โอเค อ๋อ อันนี้ก็คือซื้อมายังไม่เคยลองใส่เลย <laughs> ใส่วิ่งเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานเลยครับ
โหดร้ายมาก
บาดเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวพกพลาสเตอร์ยาไปด้วย
ยังไงใครเจอพี่บอยหมดเป็นลมแถวแถวกลางทางก็ <laughs> ช่วย
ได้แวะแวะรับด้วยนะ
โอเค พี่บอย
ครับสวัสดีครับเอเอเบกบีครับดีมากดีมากนุ่มมากครับ
โมนี่ ไอพี ดีดีมาก อันนี้พี่บอยซื้อมาพักหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่ครับตั้งแต่บางแสนสี่สองแล้วครับ
อ๋อ รอบนั้น รอบนี้ก็มีโปรด้วย
ปีปีโปรสามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
ถูกมาก ถูกมาก
ราคาดีครับราคาดี
ถือว่าใส่ดีไหมพี่
ใส่ดีครับมันมันมันเวลาเวลาในย่าน speed สูงๆก็มันรู้สึกว่ารอบขามาเร็วดีมันมันรู้สึกรองเท้าเป็นเบามันไม่ค่อยเป็นภาระแต่ถามว่า
อ๋อ
เรื่องความ support ผมว่าอาจจะไม่ไม่มากนะถ้าใครที่ชอบ
เนี่ยบูธตรงเนี้ยเนี่ยผมว่า ผมว่าผมมาลอง
สไตล์ support support อาจจะไม่ไม่ไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ถ้าอยากชอบชอบแบบนุ่มๆเด้งๆตอบสนองดีๆในระยะสั้นๆผมว่าสนุกเลยครับ
ไม่เหมาะเท่าไหร่
ครับ
อ๋อเนี่ยครับ คนใช้จริงนะครับ ผมยัง อ่ะมาต่อต่อต่อพอดีมีคนทักนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูข้างในนะครับ คนที่รับ bib ออกมานะครับ ก็ pattern การ ขายของรับ bib ก็จะเหมือนเหมือนเดิมเนาะ เอ้าสวัสดีครับพี่เติ้ล <laughs> ลงด้วยมาลงแข่งวะเนี่ย
มารับบิบก่อนไม่ได้แข่งครับ
อ๋อ อ๋อ โอเค เสียตังค์ให้ accessory ยัง <laughs> อ่าพี่สาวนะครับ พี่สาวพี่เติ้ลนะครับ มาคนเดียว มาคนเดียว เดี๋ยวพาดูนะครับ นี่ก็จะเป็นหมวกของที่ระลึกเนาะ อืม สองแสนสิบสองพันยี่สิบเอ็ด มีถ้วย มีเจลด้วยนะครับบิ๊กแบง <laughs> เจลบิ๊กแบงนะครับ เจล ดีนะ มีของฟิตมีฟิกมี เสื้อผ้าของฟิกมีสวยดี นี่นะครับ จะมี เสื้อที่ระลึกบางแสนสิบนะครับนี่ นะ ก็ ฝั่งที่เป็นบูธของงานก็จะมีประมาณนี้เนาะ pattern ก็ เหมือนเหมือนเดิม ของก็จะมีประมาณนี้คร่าวๆคนที่รับ bib ออกมาแล้วก็ จะเดินออกมาประมาณนี้ ใช่แนะนำตัวหน่อยชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อวันครับ
พี่วันเนาะเออนี่เป็นเพื่อนใน Facebook นะครับพี่วันพี่วันวันนี้ลงแข่งด้วยปะ
ครับ ลงครับลง
ลงวันนี้มารับ bib เนาะ
ครับมารับบีบ
อันนี้เห็นถือ
ครับ
<laughs> ของรองเท้าเอฟเฟก
ตั้งใจมาเอาเลยครับวันนี้
ตั้งใจมาเอาเลยฮะ
เพราะว่าราคา
ราคาถูกเนาะพี่เนาะ สามตีเป็นสี่พันเนาะโหราคาลดเยอะมาก คือเอาจริงๆราคานี้ในเพจหาไม่ได้ คือมันเป็นราคามือสองอะถ้าพูดตรงๆเนาะ
ครับ
แต่นี้เราได้มือหนึ่งนะครับ นี่พี่วันก็แอบเสียตังค์ให้เอเปกไปแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เอาสีอะไรพี่
สีส้มครับ
อ๋อดำดำเอ้ยไม่ใช่สีส้มสิเป็นเอ้ยสีส้มเนาะส้มส้มดำ
ดำ ครับ
วันลงยี่สิบเอ็ดโลนะครับนี่กะเอาเวลาเท่าไหร่ปีนี้
เวลาเดิมก็ชั่วโมงยี่สิบแปด เอาเวลาเดิมดีกว่า
มีลุ้นเนาะมีลุ้นมีลุ้น
ไม่ลุ้นไม่ลุ้น
<laughs> นี่มากับทีมงานวะเนี่ย
อากาศ ครับครับพวกพี่
<laughs> อ๋อสวัสดีครับผม